เมืองไทยเรามีข่าวเกี่ยวกับช้างบ่อยนะครับ ช้างเนี่ยถือได้ว่าเป็นสัตว์มงคลประจำชาติของเราเลยก็ว่าได้ คนไทยเราคุ้นเคยครับกับการอยู่กับช้างนะฮะ จะสิงสาราสัตว์จระเข้พญานาคเนี่ยนะฮะ คนไทยเราจัดการได้ครับ แต่อยากรู้ไหมครับว่าปัญหาเรื่องช้างเนี่ยนะฮะ ถ้าหากว่าเกิดขึ้นที่ประเทศจีนเขาจะจัดการอย่างไร ตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2020 นะครับ มีช้าง1โขลงจำนวน 16 เชือก เดินทางออกมาจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าใน 12 ปันนา ที่ภาษาจีนใช้คำว่าซีช่วงปันนาไต่สูจื่อจื่อโจวนะฮะ เดินไปเดินมาขึ้นเหนือไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับ ปีที่แล้วคลอดลูกออกมา 1 ตัว โดยจ่าฝูงซึ่งนำโดยช้างตัวเมียเนี่ยนะฮะ ก็กลายเป็น 17 หลังจากนั้นนะครับขึ้นเหนือมาเรื่อยๆนะฮะปรากฏว่าโอ้โหระหว่างทางมี2เชือกอายุมากแล้วบอกโอ้โหไม่ไหวแล้วนะคนอายุมากไม่ควรเดินทางช่วงนี้เลยขอกลับไปกักตัวที่บ้านดีกว่าทำให้ช้างโขลงนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่ 15目前的情况สถานการณ์ตอนนี้นะครับ人象平安ทั้งประชาชนและช้างยังคงปลอดภัยดีครับ ไม่ใช่แค่เฉียนหมินกวนเซี่ยงหรือว่าประชาชนทั้งประเทศเนี่ยจับตามองไปที่ช้างแต่ว่าเฉียนฉิวกวนรุ่ ทั้งโลกเนี่ยนะฮะก็สนใจไอ้เรื่องช้างป่านี่เหมือนกันและแม้ว่าจะทำให้ชาวบ้านในแถบนั้นเนี่ยปวดหัวมากๆเลยนะครับเพราะช้าง15ตัวเนี่ยนะฮะบุกเข้ามาในหมู่บ้านนะทำลายข้าวของทำลายอาคารบ้านเรือนนะครับแต่ว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยได้รับความสนุกสนานมากนะฮะทางรัฐบาลเองเนี่ยนะครับก็ได้ประกาศออกไปนะครับว่า各位你一定要做好接待啊เฮ้ยต้อนรับให้ดีนะ希望大家注意安全的同时也要善待动物保护动物หมายความว่าในขณะที่รักษาชีวิตตัวเองเนี่ยอย่าลืมนะครับอย่าทำร้ายสัตว์นะฮะ และเนื่องจากว่าเป็นยุคของข้อมูลข่าวสารนะครับชาวเน็ตก็สามารถที่จะติดตามการเคลื่อนที่ของโขลงช้างเนี่ยได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับเพราะว่าที่เมืองจีนเนี่ยมีกล้อง CCTV อยู่เยอะมากทั่วเมืองเลยนะฮะส่วนมากนะครับจะมองเป็นเรื่องสนุกสนานไปมีการตั้งชื่อให้ตัวละครช้างแต่ละตัวตัวนี้พ่อแม่ตัวนี้ลูกตัวนี้หลานตัวนี้ลูกน้องนะฮะเป็นฉากเป็นตอนเป็นเรื่องเป็นราวนะครับมีตอนจ่าฝูงคลอดลูกลูกช้างหลงฝูงเมาเหล้ากลางกรุงมันมีช้างตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะหิวน้ำมากแล้วพอเดินเข้าไปในบ้านคน นะฮะก็ไปเจอถังน้ำอ่างน้ำมีโอ่งนะฮะที่ชาวบ้านเนี่ยนะครับนี่เป็นตามต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะเขาใช้หมักข้าวเอาไว้ภาษาไทยเรียกข้าวหมักพอหมักไปนานๆมีแอลกอฮอล์ครับนะฮะลักษณะคล้ายๆกับสาโทเป็นกากเหล้าภาษาจีนเรียกว่าจิ๋วเซาพอกลายเป็นภาษาญี่ปุ่นอาจจะคล้ายๆทำนองว่ากากสาเกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะก็ดื่มเข้าไปซะเยอะเลยหิวน้ำหิวข้าวปรากฏว่าเมาครับเมาปุ๊บเนี่ยนะฮะตื่นขึ้นมา จากทัวร์เป็นกรุ๊ปเนี่ยนะฮะกลายเป็น I roam alone เหลือคนเดียวกลายเป็นนักท่องเที่ยว backpack ไปซะอย่างนั้นนะฮะ สุดท้ายเนี่ยนะครับหลงไปหลงมาก็เจอฝูงอีกชาวเน็ตนี่ก็ดูกันอย่างสนุกสนานนะครับ เดินเข้าซอยนั้นออกซอยนี้ถอยเข้าถอยออก หลงทางกันกลางเมือง มีตำรวจและเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับผู้เชี่ยวชาญคอยติดตามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เดินไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก大象走累了也乖乖睡着了คำถามแรกที่น่าสนใจก็คือทำไม为什么从西双版纳到昆明云南大象为何北上500多公里เดินทางไกลมากกว่า500กิโลเมตรแล้วเนี่ยนะครับยิ่งกว่ากรุงเทพขอนแก่นอีกนะฮะถามว่าทำไมมีการตั้งสมมติฐานไว้มากมายนะครับเช่นอาหารไม่เพียงพอประชากรช้างเพิ่มมากขึ้นย้ายถิ่นฐานตามธรรมชาติตามฤดูกาลแต่ที่แน่ๆก็คือจีนเนี่ยเอาจริงเอาจังมากกับการอนุรักษ์และเพิ่มจำนวนช้างป่าเอเชียในประเทศจีนมีการสำรวจนะครับในปี 2523 ว่ามีช้างป่าเนี่ย ประมาณแค่170กว่าตัวปัจจุบันนี้นะครับเพิ่มขึ้นเป็น300เชือกครับในขณะเดียวกันก็เอาจริงเอาจังในการพัฒนาโครงสร้างเมืองให้กับมนุษย์ด้วยช้างก็เพิ่มมากขึ้นเมืองมนุษย์ก็ขยายขึ้นนั่นเองจึงทำให้พื้นที่อยู่อาศัยของช้างเนี่ยลดลงสวนทางกับจำนวนประชากรช้างครับคิดให้ง่ายกว่านั้นนะฮะ หรือว่าผู้นำโขลงเนี่ย หลงทางหรือเปล่าเพราะว่าผู้นำเป็นช้างตัวเมียนะครับแล้วก็เพิ่งจะคลอดลูกไปเมื่อธันวาคมปี 2020 นี่เองอาจจะยังคงเหนื่อยจนมึนไปหมดแล้วก็ได้นะครับผู้นำที่หลงทางก็พาเข้ารกเข้าพงได้เหมือนกันนะฮะมีคำถามที่เร่งด่วนกว่านั้นอีกนะครับนั่นก็คือ how 我们该怎么办呀ทำยังไงถึงจะพาพี่ช้างกลับไปได้อย่างปลอดภัยนะครับรัฐบาลเนี่ยนะฮะไม่ได้ปล่อยให้พี่ช้างเดินแฟชั่นโชว์โก้โก้ไปเรื่อยๆนะครับประเด็นก็คือช้างเอเชียป่าเนี่ยนะฮะทั้งประเทศจีนมีอยู่ประมาณแค่300กว่าตัวอย่างที่บอกไปนะครับจากประชากรมนุษย์ 1,400 ล้านคิดดูนะฮะมีช้างอยู่แค่300กว่าตัวในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยมีประชากร70กว่าล้านแต่มีช้างมากกว่าจีนถึง10เท่านะฮะประชากรช้างในไทยเนี่ยมีประมาณมากกว่า 3,500 ตัวนะครับจึงไม่แปลกเลยนะฮะที่ rare item ขนาดนี้รัฐบาลจีนจะต้องตั้งใจรักษาโขลงช้างนี้ไว้อย่างสุดชีวิตหลายคนบอกว่าแหมพี่จีนมีเงินซะอย่างประเทศมหาอำนาจร่ำรวยซะขนาดนี้เอาเงินสินะครับช้างนะครับไม่ใช่คนนะฮะที่แบบว่าเฮ้ยเอาเงินจ้างได้แล้วช้างจะเดินกลับเองไม่ง่ายอย่างนั้นครับถ้าอย่างนั้นเฮ้ย ยิงยาสลบแล้วอุ้มไปเลยไหมนั่นแหละประเด็นทั้งผู้เชี่ยวชาญได้ประเมินไว้นะครับว่าการจะทำให้ช้างป่าสลบเนี่ยต้องปลุกเขาให้ตื่นขึ้นมาภายใน 40 นาที ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเสียชีวิตได้ หมายความว่าภายในระยะเวลา 40 นาทีจะต้องพาช้างเนี่ยอุ้มจากคุนหมิงกลับสู่หยุนหนานบ้านเกิด ซึ่งเป็นเรื่องที่รถนี่ทำไม่ได้แน่นอนนะฮะช้างนี่เดินมามากกว่า 1 ปีนะครับหรือว่าใช้เครื่องบินเนี่ยก็ไม่ได้อีกถ้าหากว่ามีช้างตัวใดตัวหนึ่ง เกิดได้สติตื่นขึ้นมา นั่นหมายถึงหายนะแน่นอนนะครับรู้ว่าโอ้โหมีมนุษย์ยิงยาสลบเขาไม่รู้นี่เขาจะคิดว่าโอ้โหถูกซุ่มทำร้ายโจมตีหรือเปล่า นั่นก็คือ disaster เสียช้างไปแค่หนึ่งเชือกนะฮะตัวที่เหลือโมโหขึ้นมานี่แล้วก็ โอ้โหไม่อยากจะคิดภาพเลย วิธีที่รัฐบาลจีนใช้จึงต้องละมุนละม่อมต่อช้างมากที่สุด食物引诱การล่อด้วยอาหารนี่เองนะฮะ เป็นการส่งอาหารด้วยโดรนนะครับ วางเป็นแนวทางเพื่อให้ฝูงช้างเนี่ยค่อยๆเคลื่อนตัวกลับไปทางใต้เอง แล้วก็เฝ้าติดตามอยู่ข้างๆ อย่างใกล้ชิดนะฮะ โดยออกคำเตือนล่วงหน้าเมื่อเข้าใกล้ฝูงชนและอพยพผู้คนออกจากพื้นที่ บางครั้งก็เอารถใหญ่หรือว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะครับมาวางกันเอาไว้ เพื่อให้ช้างเนี่ยเดินไปตามแนวที่วางเอาไว้ หรือถ้าหากว่าสถานการณ์รุนแรงเอาไม่อยู่จริงๆนะครับ เราอาจจะต้องเอาน้ำผสมสีแล้วฉีดเข้าไปในฝูงชน อ๋อไม่ใช่ครับ อันนั้นมันปราบม็อบนะฮะ ต้องใช้นี้ครับไม่ชงชื่อเตี้ยนเหวยหลัน หรือว่าเป็นรั้วไฟฟ้าระบบ pulse นะฮะคือระบบกระตุ้นชีพจร แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าชีพจรช้างกับชีพจรมนุษย์เนี่ยคนละขนาดกันนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นอันตรายต่อช้าง แต่อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตต่อเรานะฮะ เพราะฉะนั้นการวางรั้วไฟฟ้าลักษณะนี้เนี่ยก็มีข้อกำหนดกฎเกณฑ์อีก และจะเลือกใช้เป็นวิธีสุดท้ายครับ เรื่องช้างช้างที่เหมือนจะเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องแต่ก็เป็นเรื่องขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่านอกจากจะได้รับความสนใจจากผู้คนทั้งประเทศแล้วเนี่ยนะฮะสื่อต่างประเทศก็สนใจมาก เพราะว่านี่คือบททดสอบที่สำคัญสำหรับทั้งช้างและคนนะฮะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือนไร่นาป่าดงนะฮะอาหารต่างๆนานาเนี่ยนะครับที่ถูกขโมยกินแล้วก็ทุบทำลายไปเนี่ยนะฮะเสียหายมาก แต่รัฐบาลจีนก็ตั้งใจว่าต้องรักษาชีวิตของผู้คน ต้องปกปักรักษาชีวิตของช้างไปพร้อมๆกัน จึงเป็นเรื่องที่ท้าทายมากครับ
มณฑลยูนนานแล้วก็ล่าสุดนะ
Nobody is sure where their migration is being tracked in real time.
As we were told on a recent assignment in Yunnan.
สำนักข่าว Reuters, The New York Times นะครับ
They're telling us there are wild elephants on the road.
The Guardian ก็ Berlin Daily แม้กระทั่งเกาหลี
중국 남부의 한
5명이 ญี่ปุ่นนี่ลงพื้นที่ไปเลยนะครับ ส่งข่าวกลับมาวิเคราะห์กันโอ้โหเป็นชั่วโมง
はですね、集落などもありまして、当局。
大きいです、象です。これぐらい、これぐらい。
中国で謎の北上を続けている15頭の野生の象。
ว่ามันเกิดจากอะไร ยังไม่มีผู้เชี่ยวชาญชาติไหนสามารถสรุปได้นะครับว่าช้างเนี่ยเคลื่อนตัวขึ้นไปทางเหนือทำไม ถ้าเคลื่อนลงใต้จากหยุนหนานเนี่ยลงมาที่ประเทศไทยเรา เอ๊ะมันยังสมเหตุสมผลนะ เพราะว่ามีประชากรช้างรออยู่เยอะเลย แต่ขึ้นเหนือไปทำไมอ่ะนะฮะ แล้วจะหยุดเมื่อไหร่ ยังไม่มีใครตอบได้ อาจจะต้องพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญจากสยามประเทศก็ได้ครับ但是通过这个事情，我们可以看懂了中国政府对自然环境啊，对大自然的态度，包括中国普通老百姓对待野生动物的态度。เราสามารถที่จะเห็นท่าทางของรัฐบาลจีน ของประชาชนจีนที่มีต่อทรัพยากรธรรมชาติ ที่มีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยความเมตตาเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะ ทุกวันนี้นะฮะยิ่งกว่าทีมหมูป่า ยิ่งกว่าทีมแพนด้า ก็ทีมช้างป่าเนี่ยแหละฮะกลายเป็นเซเลบริตี้ทีมใหม่ของจีนไปแล้วนะครับ หลังจากที่จบเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันนะครับ ผมเชื่อแน่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของสัตว์ป่า และทรัพยากรธรรมชาติของทั้งในจีนและทั่วโลกไปตลอดกาลเราจะต้องเริ่มปลูกฝังจิตสำนึกให้กับมนุษย์ทุกคนว่าโลกใบนี้ ไม่ใช่แค่บ้านของมนุษย์อย่างเดียว โลกไม่ใช่ของเรานะครับ แต่เป็นของมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างเท่าเทียมกัน เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบุกรุกทำลายบ้านของใครครับ云南一路北上的15头野生亚洲象终于有了掉头的迹象。ในที่สุดนะครับก็มีสัญญาณว่าโขลงช้าง 15 เชือกเนี่ยเริ่มจะกลับรถหมุนตัวเดินทางกลับลงใต้สู่บ้านเกิดแล้วล่ะครับ我也真心希望你们15只都能平平安安的回到你们家乡。ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับถึงบ้านเกิดโดยสวัสดิภาพนะครับ พวกเราคนไทยก็เอาใจช่วยอยู่นะฮะ สวัสดีครับ